เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ปฏิบัติการสน.สมเด็จเจ้าพระยา พลตำรวจตรีภานพ วรรัตนชากุล ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด พันตำรวจเอกบุญสงวิทย์ห้องแซง รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด และพันตำรวจเอกพิสิทธิ์มีวิริยกุล ผู้กำกับสน.สมเด็จเจ้าพระยา พันตำรวจโทณัฐวุฒิสุขวัฒน์ รองผู้กำกับการสืบสวน พันตำรวจโทภัครพงษ์เสยกระโทก รองผู้กำกับปราบปราม นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนและฝ่ายป้องกันปราบปรามสน.สมเด็จเจ้าพระยา จับกุมนายอภิสิทธิ์หรือก๊อต บุญมงคลเลิศอายุ ยี่สิบแปด ปี พร้อมด้วยของกลางยาเสพติดเคตามีนน้ำหนักรวม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่ง กรัม และยาไอซ์น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดสอง กรัม โดยจับกุมได้ที่บ้านเลขที่สอง ซอยสมเด็จพระเจ้าพระยา สิบหก แขวงเขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร พลตำรวจตรีภานพกล่าวอีกว่า สอบสวนนายอภิสิทธิ์ผู้ต้องหารับสารภาพว่ายาเสพติดของกลางเป็นของตน โดยรับยาเสพติดมาจากเพื่อนชื่อนายบอส ไม่ทราบชื่อจริงอายุประมาณ สามสิบ ปี โดยนายบอสจะส่งข้อความติดต่อข้อความผ่านทาง Messenger Facebook และ ไลน์ เพื่อให้ไปรับยาที่พุทธมณฑลสายสี่ โดยครั้งนี้ไปรับมาเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา โดยนายอภิสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในการไปรับยาครั้งละ สามพัน บาท จากนั้นจะนำยามาแบ่งเป็นซองๆในราคากรัมละ สี่ร้อย บาท มีนายเมฆไม่ทราบชื่อจริงมารับไปจำหน่ายให้กับลูกค้าในพื้นที่ใกล้เคียง เบื้องต้นจึงนำตัวนายอภิสิทธิ์แจ้งข้อกล่าวหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เพื่อมีไว้เพื่อจำหน่ายและจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายและจะทำการขยายผลผู้ร่วมขบวนการนำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสน.สมเด็จเจ้าพระยาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ออส พันลี ศรีสมเด็จรายงาน